สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยรายวันหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะเป็นแค่หมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะนะเราก็ มาดูกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขน้อยนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะ จับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ วันไหนเราชอบเราก็ลองเสี่ยงดูนะคะ วันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ รวยๆ หมอการก็ไม่อยากเปิดไพ่หลายใบนะคะ ถ้าห้าถ้าห้าใบมันก็อาจจะเลขมันอาจจะเยอะไป อุ้ยขอโทษค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ เราได้มาแล้ว เราก็มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ เป็นเลข ห้า ศูนย์ สอง นะคะ ห้า ศูนย์ สอง นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ เฮงเฮงรวยๆ นะคะ ห้า ศูนย์ สอง นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ